กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชมคอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันเป็นประจำนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 16 ตุลา 64 นะครับ วัดป่าคำชะโนดนะครับ วัดป่าคำชะโนดนะครับให้มานะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับ 597 997 957 579 975 597 997 957 579 975 นะครับ ตัด 2 ตัวนะครับ 79 57 95 79 57 95 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ วัดป่าคำชะโนดนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 16 ตุลา 64 นะครับแอดหมีนะครับ แอดหมีนะครับงวดนี้ให้มานะครับวิ่งลูดนะครับให้หลัก 1 เน้นๆนะครับ วิ่งลูดให้หลัก 1 นะครับ 2 ตัวให้มานะครับ 11 15 16 19 56 59 69 11 15 16 19 56 59 69 3 ตัวนะครับ 516 619 915 569 516 619 915 569 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดหมีนะครับเป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชอบกระจัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่ 16 ตุลา 64 นะครับรัฐบาลไทยออมสินนะครับ แอดอินซีเท่านะครับ แอดอินซีเท่านะครับ3ตัวให้มานะครับเด่น3วิ่ง3ลูด3เลยนะครับ383 393 303 383 393 303นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เด่นนะครับเด่นให้393นะครับเด่นนะครับ393ลองนะครับให้หลัก5นะครับ505 515 525 505 515 525นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดอินซีเท่านะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ รวยๆเฮงๆมันๆทุกท่านทุกคนกราบสวัสดีครับ